รีวิวมีดเหล็กแหนบครับ ด้ามเป็นไม้พยุงครับ คมมีดเปิดพร้อมลุยครับผม ติดเศษไม้นิดหน่อยนะครับ คมมีดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ